มิงกะลาบา เดี๋ยววันนี้จะพามาดูที่พักที่เมียนมานะคะ
อ่า
คืนละ ห้าร้อย กว่าบาทเองค่ะ
ถูกมาก
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ อันนี้อยู่ที่ Royal Bagan Hotel นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน
อยู่ที่พุกามนะคะ
เออ นี่นะครับ เป็นโรงแรมอย่างดีเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูครับ ที่พักโคตรถูก
พามาดูห้องพักกันค่ะ
เออ เนี่ยครับ เผื่อใครมาเที่ยวเมืองพุกามนะ ลองตามมาได้นะครับเนี่ย อันนี้อยู่ใจกลางเมืองเลยนะ ติดถนนใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูห้องเรา เฮ้ย ดาวจำห้องได้ปะเนี่ย ห้องไหน
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
<laughs> ชัวร์ไหมชัวร์ไหม
ห้องนี้
โอ้ยเกือบเข้าห้องผิด
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เออ เดี๋ยวพาไปดูห้อง นี
นี่ค่ะ ข้างในห้อง่พักของเรานะคะ
อันนี้เป็นห้องอะไร standard เออ
คืนละห้าร้อยกว่าบาทค่ะทุกคนให้ดูข้างในกว้างอยู่นะคะเนี่ย
เนี่ย มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลย
มีทีวีให้ด้วยค่ะมุมนี้ก็นั่งเล่นได้นะคะเนี่ยนั่งอ่านหนังสือใช่
เออ เป็นโต๊ะทำงานเป็นโต๊ะทำงานได้ นั่งทำอะไรก็ได้เลยอ่า
นี่ห้องนี้สว่างมากเลยนะคะ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศห้องนะครับเนี่ย อื้อหือ นี่นะครับ ห้าร้อยกว่าบาท
ดู ดูหนังเมียนมาเรื่อง
เออ
<laughs> นี่
นี่นะครับ อัน อันนี้ก็มีทีวีให้ดูด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เราสามารถดูทีวีได้ด้วย เอ้ย ตรงนั้นก็มีอะไรนะ
ใช่
เป็นโต๊ะ ไอ้นี่ โต๊ะหัวเตียง
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้บ้างดาว
ใส่ของได้นะ เนี่ยมีลิ้นชัก
มีตู้ทรงตู้เซฟไหม
ใช่
เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นหน่อย อ่า
มาดูมุมนี้กันค่ะ มุมนี้ก็จะมีชาให้นะคะ อันนี้เป็นชาพม่าให้ชงดื่มนะคะ
ใช่ ใช่ชาไหม ชา
ใช่
ชาหรือกาแฟ อ่านไม่ ออกอะ
three in one ครีม
น่าจะเป็นกาแฟ
กาแฟหรือชา
เออกาแฟ กาแฟ กาแฟไม่ใช่ชา
แล้วก็มีการต้มน้ำร้อนให้นะคะนี่
นี่นะครับ เออแล้วเราปิดประตูหน่อย ปิดประตูหน่อย เออ โอเค นี่นะครับ ก็จะมีตู้เย็น
แล้วก็มีตู้เย็นตรงนี้
มีอะไรให้บ้าง
นี่
อ่ามีน้ำดื่มตรงนั้น
มุมนี้ก็วางของได้
มี มีชั้นวางคงวางของให้ครบเลย
ใช่ค่ะ
แล้วชอบตรงนี้มากเลยที่วางกระเป๋าเนี่ย
นี่
คือ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูในห้องน้ำกันครับ
กระเป๋า มาดูห้องน้ำกันค่ะ
ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้เลยเฮ้ยห้องน้ำสะอาด
นี่ห้องน้ำกว้างนะคะทุกคนสะอาดด้วยค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมอาบน้ำนะคะ
เออ
เป็น shower ฝักบัว
เฮ้ยห้องน้ำดูดีมากเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหม
ใช่
เนี่ยมี เอ่อ อุปกรณ์ให้ครบเลย มีอะไรบ้าง
มีแปรงสีฟันสบู่หมวกอาบน้ำครบเลยค่ะ แชมพูสบู่ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วยใช่
เออมีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะขอดูหน่อยไดร์เป่าผม ไหนเป็นไง อ๋อ นี่ครับไดร์เป่าผม เออ ราคาไม่แพงนะ ห้าร้อยกว่าบาท
ใช่ค่ะ
ราคาโคตรดีเลยครับช่วงนี้
เผื่อใครมาเที่ยวพุกามนะคะกำลังหาที่พักลองมาพักได้นะคะ
เออ
ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ
นี่นะครับ อันนี้ชื่อ Royal Bagan นะครับ อยู่ที่เมืองพุกาม จังหวัด อ่า อะไรนะ เมืองพุกาม ประเทศเมียนมา
ใช่ค่ะ
เออนี่นะครับ อ่ะ เผื่อใครอยากมานะครับ ผมทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยครับ รีวิวจริง by TripThailand รีวิวท่องเที่ยวสวย
ทุกวัน
มีความสุขก็ต้อง
ฟินเวอร์